คลิปนี้นะครับจะเป็นการ ตอบคำถามเพื่อนๆสายมูนะครับที่บูชาแร่เขาอึมครึม เขาบอกว่า แร่เขาอึมครึมเนี่ยที่เขาบูชานานๆเนี่ย พลังในเรื่องของพุทธคุณเนี่ยจะหมดไปไหม อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆสายมูว่าการที่จะมาเสริมนะครับ แร่ขาวอึมครึมให้มีพุทธคุณที่สูงมากยิ่งขึ้นเนี่ยสามารถทำได้ 1. ให้เราถวายน้ำผึ้ง ถวายน้ำผึ้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งเดือน 5นะครับหรือน้ำผึ้งตามธรรมชาติ ตรงนี้ถือว่าดีแต่ถ้าเกิดเราหาน้ำผึ้งตามธรรมชาติไม่ได้ น้ำผึ้งที่ผึ้งเลี้ยงที่เราเขาขายกันตามร้านสะดวกซื้อก็สามารถบูชาได้เช่นเดียวกัน 2. การนำแร่ขาวอึมครึมมารับ แสงจันทร์นะครับในคืนพระจันทร์เต็มดวง ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มพลังพุทธคุณเข้าไปในแร่ขาวอึมครึมทำให้แร่ขาวอึมครึมเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณที่สูงขึ้นได้ 3. ถ้าเป็นคืนพระจันทร์แดงนะครับหรือพระจันทร์สีเลือดก็สามารถ เพิ่มพลังให้แร่ขาวอึมครึมได้เช่นเดียวกัน เพราะว่า บางคนจะบอกว่า พระจันทร์แดงเนี่ยจะเป็นพระจันทร์แห่งอาถรรพ์ เป็นของอาถรรพ์แต่แร่ขาวอึมครึมเนี่ยก็จะมีพุทธคุณอยู่ แบบหนึ่งสามารถเปลี่ยนในเรื่องของ อาถรรพ์เนี่ยมาเป็นพุทธคุณได้ ดังนั้นเป็นการเสริม อีกด้านหนึ่งของเขาแร่ขาวอึมครึมได้ แร่ขาวอึมครึมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรอบเล็กกรอบใหญ่หรือเป็นก้อน ก็สามารถที่จะ นำไปบูชาแล้ว ตรงนี้บอกเลยว่าถ้าเรา มาอาบแสงจันทร์มาถวายน้ำผึ้ง จะทำให้แร่ขาวอึมครึมเหล่านี้เนี่ยมีพุทธคุณที่สูงขึ้นแล้วจะเสริมให้เพื่อนๆสายมูเนี่ยที่มีแร่ขาวอึมครึมอยู่แล้วเนี่ย ได้สิ่งดีๆตรงนี้กลับไป แล้วของในตำนานที่บ้านมนตาเราอยากแนะนำสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็คือ ของสปป.ลาวหรือภูเขาควายภูเขาควายเนี่ยจะเป็นภูเขา ที่ลึกลับนะครับอีกเทือกเขาหนึ่ง ที่ เกจิอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยมักจะเดินทางไป นะครับ ไปนั่งวิปัสสนาหรือนั่งฝึกกรรมฐานหรือนั่งฝึกในเรื่องของพลังจิตคาถาอาคมที่ภูเขาควายกันก็มาก แต่เครื่องรางของขลังของภูเขาควายที่บ้านมนตาเราอยากแนะนำเพราะว่าตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าณเวลานี้เนี่ยหาไม่ได้ อย่างแรกคือไหลบาตัน สุดยอดนะครับเครื่องรางของภูเขาควาย ไหลบาตันเนี่ยจะเด่นในเรื่องของคงกระพันแคล้วคลาดนะครับและป้องกันในเรื่องของสิ่งไม่ดี สองเนี่ยหมากไม้มณีโคตรก็เป็นสุดยอดของภูเขาควายเช่นเดียวกัน ถ้าบูชาคู่กันได้ทั้งไหลปัตตันและหมากไม้มณีโคตรเนี่ย ถือว่าเป็นสุดยอด โดยเฉพาะเกจิอาจารย์นะครับ หลายคนที่ก็มีในเรื่องของคาถาคมนะครับ ลองเอาสองชนิดนี้ไปแล้วไปทำน้ำมนต์อาบให้ลูกศิษย์ดู ผมว่าถือว่าเป็นสุดยอดของวิชาเลย แล้ว อีกชนิดหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหินพระธาตุลายตุ๊กแก หินพระธาตุลายตุ๊กแกก็เป็นสุดยอดของภูเขาควายเช่นเดียวกัน ทั้ง3ชนิดเนี่ยผมบอกเลยว่าพุทธคุณครบถ้วนนะครับในทุกด้าน และที่สำคัญทั้ง3ชนิดเป็นของ กายสิทธิ์นะครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และที่สำคัญเนี่ย สิ่งเหล่านี้ปัจจุบันนี้หาไม่ได้แล้ว นะครับ ดังนั้น ตอนนี้บ้านมนตามีจำนวนไม่มาก ถ้าเพื่อนๆสายมูหรือเกจิอาจารย์ท่านใดสนใจ อยากจะได้สิ่งเหล่านี้เนี่ย เอาไปไว้ในที่วัดหรือตามสำนักนะครับ สามารถทักมาได้ที่เพจบ้านมนตา ลองคุยลองสอบถามกันดูก่อนว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเหมาะสมกับตัวเราไหม แต่ที่สำคัญนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า แร่เขาอึมครึมก็ดีนะครับของสปป.ลาวก็ดี หรือธาตุกายสิทธิ์ทุกชนิดไม่เหมาะสำหรับ อาจารย์หรือเกจิอาจารย์ที่ชื่นชอบในเรื่องของอวิชชาศาสตร์มืดมนต์ดำ นะครับ อันนี้ต้องฝากเพื่อนๆสายมูไว้ด้วยนะครับ